หลวงปู่โตะ รุ่นจัมโบ้ 2 วัดประดู่ชิงพลี หลวงปู่โตะ เนื้อช็อกโกแลต นี่เนื้อช็อกโกแลตท่านผู้ชม หาดูได้ยากท่านผู้ชม เนื้อช็อกโกแลต สวยที่สุดท่านผู้ชม นี่เนื้อช็อกโกแลต หาดูได้ยากท่านผู้ชม เนื้อช็อกโกแลต สวยที่สุด จัมโบ้ 2 เนื้อช็อกโกแลต หาดูได้ยากท่านผู้ชม เนื้อช็อกโกแลต สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong 062 636 3451 เนื้อช็อกโกแลต เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชม จัมโบ้ 2 หาดูได้ยาก เนื้อช็อกโกแลต เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชม สวยที่สุดนะครับ จัมโบ้ 2 จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ